Step 1 บทที่ 6 เรื่องคนตัดไม้ คนตัดไม้เดินผ่านสมาชิกใหม่ที่กำลังพยายามโค่นต้นไม้ด้วยขวานที่ทื่อสนิท การโหมกระหน่ำขวานสุดกำลังเพียงทำให้ไม้ใหญ่นั้นฟกช้ำ คนตัดไม้ที่มีประสบการณ์จึงพูดขึ้นว่า ทำไมคุณไม่ลับขวาน มันจะทำให้การตัดไม้ของคุณมีประสิทธิภาพมากกว่านี้มากมาย สมาชิกใหม่ตอบว่า ฉันไม่มีเวลา ฉันต้องตัดไม้ให้ได้มากที่สุด สมาชิกธุรกิจเครือข่ายจำนวนมากมีอาการโรคขวานทื่อ เขากำหนดเป้าหมาย ทำงานหนัก แต่ไปไม่ถึงระดับความสำเร็จที่เขาต้องการ เพราะไม่ยอมสละเวลาลับขวาน โดยการขวนขวายหาความรู้และศึกษาวิธีการดำเนินธุรกิจ สมาชิกเหล่านี้โหมกระหน่ำดำเนินธุรกิจด้วยแรงและเวลาอย่างไร้ประโยชน์ หากเพียงเขายอมสละเวลาที่จะศึกษาแนวทางการดำเนินธุรกิจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเองตลอดชีวิต ทอม แพเดส ผู้เชี่ยวชาญธุรกิจเครือข่ายกล่าวว่า ทุกคนต้องได้รับการอบรม แม้กระทั่งคนขายแฮมเบอร์เกอร์ในร้านแมคโดนัลด์ยังต้องได้รับการอบรม แล้วทำไมเราจึงไม่คิดว่าการดำเนินธุรกิจเครือข่ายจะต้องมีการเรียนรู้และการอบรม ถึงแนวทางและวิธีการดำเนินธุรกิจ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในที่สุดสมาชิกใหม่ก็เหนื่อยล้าในการตัดไม้ด้วยขวานทื่อ เขาเดินไปในร้านเครื่องมือในเมือง คนขายสำรวจขวานของเขาและพูดว่า ใช่ ขวานของคุณนั้นทื่อสนิท แต่ถ้าผมเป็นคุณ ผมจะไม่ซื้อหินลับขวานหรอก เพราะขณะนี้มีวิธีที่ตัดไม้ที่ง่ายกว่านั้น เรียกว่าเลื่อยโซ่อัตโนมัติ สมาชิกใหม่ตอบว่ารีบเอามาให้ผมจะรีบไปตัดไม้ แล้วก็เดินหายเข้าป่าไป หลังจากนั้น2 วันสมาชิกใหม่กลับมาที่ร้านด้วยสีหน้าที่หมดหวัง ท้อแท้ คุณขายเลื่อยโซ่ให้ผมบอกว่าใช้งานได้ดีกว่าขวาน ผมฟันไม้มาเป็นเวลา2 วันยังไม่สามารถโค่นต้นไม้ได้สักต้นเดียว คนขายตอบว่า ไหนขอดูเลื่อยหน่อยซิว่ามันมีปัญหาอะไร ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติจึงดึงสายสตาร์ท บรื้อ เลื่อยส่งเสียงดังขึ้น เฮ้ย นั่นเสียงอะไร สมาชิกใหม่แปลกใจ สมาชิกใหม่ผู้นี้ไม่ยอมสละเวลาที่จะเรียนรู้การทำงาน หรือวิธีใช้เครื่องมือใหม่ของเขาเลย เช่นเดียวกันกับธุรกิจเครือข่าย เราต้องไม่เพียงแต่เอาเครื่องมือใหม่มาใช้งาน แต่ต้องเรียนรู้วิธีการใช้ด้วย ในโลกของการแข่งขันปัจจุบันเราต้องยอมลงทุนทั้งแรงและเวลาเพื่อพัฒนาความรู้และความสามารถในการดำเนินธุรกิจ